สบายดีพี่น้องทาง YouTube เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็น่าก็ ไปของกินให้เมียพี่น้องเอ้ยหลังจากนั้นก็สิไปตลาดต่อเนาะ ไปซื้อข้าวข้าวเจ้า กับปลาดุกนะพี่น้อง อ่ะสบายดีพี่น้องนะ แม่ลูกอ่อน เมนูเฮ็ดให้เพิ่นกันนี่พี่น้องได้ลวกผักกินของอันนั้นนะ ลวกผักข้าวเจ้าอ่ะน้องลุงก็ทอดไข่ให้มันกินแล้วยังอยู่นี่ กินยังสิเนี่ยอยากกินยัง นมเลยนี่เนาะเออ <laughs> อยากนมเลยพี่น้อง นี่แฮะเบ่งบ่ลูก เบ่งบ่ เบ่งบึ้มบ่ฮะ เบ่งแล้วก็บึ้มเลยเนาะเพิ่นเนาะ หืม บายดีปลาลุงนะ สบายดีปลาลุงทั่วประเทศเด้อ เนาะลูกเนาะ น้องแม่ก็ตื่นแล้วตื่นแล้วก็จะอาบน้ำ
หมูจะปิ้งเลยมันคือขาว
ปุ้งก็กินอย่างอร่อยอร่อยเลยพี่น้อง โอเค นี่ นะ ใช้ทางนี้เออเปลี่ยนให้เพิ่นแล้วพี่น้อง บึ้มแล้วแล้วก็เปลี่ยนให้แล้วเนาะลูกเนาะ คืนลูกมาให้สองสามเถื่อพี่น้องเลย เอาลูกทางนี้ก็โอ้ย <laughs> ยากเนาะพี่น้องเนาะ ทางนี้ขัดอุ้มอยู่ทางพันรับตาพอ เอาซอยแม่เพิ่นนิดนึง ไกลนั้นก็มีแต่แม่เพิ่นเบิดดอกพี่น้องเอ้ยเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็นะลูก อืมเลยพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องก็น่าก็สิไปต่อเด้อพี่น้องเด้อ ไปตลาดเนาะบ่ฮู้ว่าสิมีหยังแหน่หยังแหน่ปะติดตามชมนำกันเลยพี่น้อง โอเค เด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งเลยว่ามีหยังแหน่พี่น้อง หมูหมากล้วยกล้วยพี่น้อง สองวีห้าพัน
เออกล้องนี่กล้องหากล้องหากล้องหาเลือกนะ เอาแบบไหน กล้องเหลือสัญญา
เอาวีนี่ก็วีได้บ่
เป็นสีขาวดิ บ่บ่แม่น ฮะ
วีนี่ก็วีนี่
เออได้ได้
ห้าพัน
โอ้ยตายแล้วเนาะ
อืมขาหวดเนาะ อันเท่าไหร่เนี่ย ฮะ อ่า <laughs> ซื้อหวานไปบ่ ซื้อได้แต่พามันนะ เออสุดเท่าไหร่นี่ เออยาละ เล่น
เล่นบ่
เอาไงนะจะห้าพัน
สิบห้าบ่
เอาห้าพัน เล่นงามเลยพี่น้อง
แล้วยังไปส่งเขาแต่โดนแล้วจะละมา
แซ่บ
ข้าวเจ้าพี่น้องเอ้ย โลได้เนี่ย
โลสิบ
โลสิบ โลสิบพันเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็ข้าวเจ้าเนาะข้าว
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวไหม้บ่
ข้าวเหนียวใหม่บ่เนี่ย
โดย
เออ โลเก้าบ่ได้บ่เนี่ย
ได้
โลเก้าเนาะ เอาสิบโล
ข้าวเหนียวไหม้นี่แซ่บๆแบบตัวนี้
โอ้โห ซื้อข้าวนะกล้วยนะพี่น้องเอ้ย ซื้อข้าวนะ โลละเก้าพันเด้อพี่น้องเด้อ
หาหนึ่งเอาหนึ่งหนึ่ง
เอานะ ขอเงินเนาะ
ให้มันน้อย
เอา ห้าพัน
แรงมันยืน
ไปเลยพี่น้องมาขอเงินพาลูกมาขอเงิน เอาซื้อปลาดุกต่อพี่น้องเลย พอเดี๋ยวพี่น้อง เพราะ ปลาดุก โลได้ปลาดุกนี่ สองห้าพันเด้อพี่น้องโลสามพันบ่ได้ป่ะ
ได้ซาวก็ได้แปดกรัม
<laughs> เออครับเอาโลหนึ่งซะ
เออเดี๋ยวแยกมาแล้ว
โลหนึ่งสองห้าพันเด้อพี่น้องเด้อ พักมันก็ขายบ่
สามารถหา
เอาสามมัด โอเคพี่น้อง ผักกาด
ประกาศอะไรลูก
กาดดอง สามมัดห้าเนาะสามมัด สามบ่นะหรือสอง
สามลูก
เออสามเนาะ โอเคพี่น้อง ขอบใจ สิปลาทูเมื่อนั่น ปลาดุก เด้อเออพี่น้องเด้อมาเดือนละ แม่นยังอันนี้แม่นยังฮะ อยากได้ยัง ฮะ อยากได้นมเลยเนาะ มีแต่นมเลยนี่ นม เวลากาหน้าอุ้มแล้วเพิ่นครัวหานมเลยพี่น้อง บ่เห็นนมแล้วเพิ่นให้ <laughs> สลัดเด้อพี่น้องเอ้ย บ่เห็นนมแล้วไห้โลด แล้วอุ้มแล้วเพิ่นต้องคว้าหานมก่อนอันดับแรก มื้อนั้นแม่เพิ่นไปพี่น้องเพิ่นมาแล้ว เพิ่นเครียดแม่เพิ่นแม่ให้กินนมบ่กินพี่น้อง
มันก็สิบาท
เครียด
อุ้มก็ต้องอยากเอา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 ให้
แทนที่คือสินอนพี่น้องเอ้ยเปลี่ยนผ้าปูบอนใหม่ อันนี้เพิ่นนอนกับลูกเพิ่นสามคนพี่น้องเอ้ย ส่วนกะน้าก็สินอนอยู่เตียงโซฟาพี่พี่น้อง
เมียนแล้วมันหกมันเหือ เอฟซีสิว่าอายุอาญะแท้บ่อยู่บ่นอน
<laughs> ดีดีเฮ้ย ซอยๆกันเนาะ
เมียนเมียนเฮือนเมียนชาติละหกนะ เฮ็ดเองแล้วพี่น้อง
เครื่องว่านนี่เพิ่นเลือดออกเนาะอ้น
โอ้ยเลือดออกบดกับบดมือ
เมื่อยได้หนาจะครับเสียเลือด สิแม่นเพิ่นไป
ยันเลือดเสียเลือดยังแหละมันยังออกบ่เบิด
โอ้
เลือดมันข้างมันท้องมันใสเนี่ย
คันว่าหมอ เพิ่นว่าเลือดหยังก็จะจะว่า เลือดแบบ น้ำคั่วปลาบ่
น้ำคั่วปลา
น้ำแต่ของคั่วปลานะ
น้ำข้าวปลาเขาเอิ้น
อืมน้ำข้าวปลา สีจางๆแล้วบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยคันว่ามันจักออกเข้มๆนะ ให้รีบไปหาหมอเด้อเพิ่นหมอบอกเนาะ
น้ำคั่วปลากลัวก่อยว่า หัวจะดอก
ให้ไปหาหมอแต่เพิ่นก็ ไข้เนี่ยล่ะบ่เฮ้ย
วันนี้
อืม
ไปจักหน่อยแล้วกินต้มหักไม้พี่น้อง
กินต้มหางไหม้เด้อพี่น้องเด้อ ขนาดต้มให้หม้อหนึ่งวานนี่ ไปลงคลิปนะเฮ็ดทันเฮ็ดนี่เนาะซักผ้าซักแพร หลายอย่าง
เอาแล้ว
ห่าน พี่บ้านน้อยเห็นหยังเด้ หึ ตัว ไป ตัว ตัว โอ้ย บึ้มเลยบ่นี่ หึ หึ ดีกลางให้เลยพี่น้องเอ้ย การขี่แมงวันมาขี่ใส่หน้าเพิ่น เฮ็ดให้ดำๆหน่อยดำเนาะพี่น้องเนาะ ให้เพิ่น ยกโซฟาออกพี่น้อง
เอาออกเลย
แบบนี้บ่เฮ้ย
เออเอาออกมา
ไว้ใส่แม่มันก็ปัดกวาดเด้อพี่น้องเด้อ อนามัยซอยกัน สิเอาอู่มาตั้งบ่เฮ้ยบัดนี้
เอออูเขามาผิดแมงวันมันตอม
เออ เป็นหยังได้ทางนี่ ฮะ
อยากนมแล้ว
อยากนมเลยเด้อพี่น้องนี่ คลิปนี้ก็มีแต่ทาลูกตื่นพูนเลยพี่น้องก็ก็น่าก็สิอาบน้ำให้ วานก็น่าก็อาบน้ำให้พี่น้องแต่บ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องเบิ่งเนาะ อ่ะคลิปนี้ก็สิลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเมนต์ทุกคนที่เข้ามารับชมช่องกะหน้าตาอุ่นพี่น้องบ๊ายบาย